บุบลงแล้วก็ซ้อมครับอัด set up ไว้ใส่นั่นซนิโกซนิโกหยอดไปครับ Liquid Fire แล้วก็ดูเบรดถอยฮะกดระเบิดพิษมาผมเซฟ first blood มาก่อนนะ VPP สแปมลงย้ำต่อจับมุมลงครับรอ stop หมับเข้าไปฮะ ดับเบิลเอ็ดป่าย้ำต่อชาลีโดนกดระเบิดพิษตายอีกแล้ว พิษมารัวๆจริงๆครับดิสเปอร์ซีซีนี่มันเดือดนะ โดนอีกรอบเปล่า ซนิโกโยกลงไปฮะยิงกดแล้วย้ำต่อระเบิดพิษมาเกือบเป็นลมทางด้านเซฟครับ ยังไงสเปเชียลไวซันกดระเบิดพิษไม่ทันนั้นตายเองครับเซฟ สกอร์เป็น 2-1 ครับเซนิโกสู้ครับ สวนบัคเคิลพอยต์ออกฮะทางด้านโอของซิมเบอร์ไลครับ บอลจูเนตจับล็อกไปฮะ ทางด้านเซเบอร์ไลท์โดนเพียวเฟบหยอดแล้วเรียบร้อยฮะ เบรกลิงก์ไปก่อนฮะดราก้อนไนท์เกือบกันเวทไว้ให้ดราก้อนไนท์ผมแล้วตายแทนหรือเปล่าไอ้ จับยกไม้ใกล้ผมเทเลคินิซิสก็เป็น3-2ฮะไอ้ผ่านเปิดมาสนิโกโดนจับผมไว้ฮะเซฟสแปมลงต่อเนื่องบนชนพอยซัน ดาวก็เซลสันยันไปก็ใส่ทางด้านของเซนโกเซนโกหยอดไป Liquid Fire แล้วก็ถอยไบรท์ไฟเข้ามาครับ เดินนิ่งก่อนครับผมจับผมช่วยก่อนทางด้านชาโดดีมัน และนี่ฮุซอมเหยียบไปมีหลบด้วยครับผมปักนะดีเอ็มตายสกอร์เป็น4-3ครับนินจาไก่สู้ไม่ยอมง่ายๆพอเจนล็อกไปต่อครับดาวกระเทียวยัดลงไปที่แพงโกเดียวเฟรมหยอดแล้วก็เบรดไฟไปครับเซเบอร์ไลท์ตายฮะ ดูเลือดมาผมเอ็กโซสวนไปครับผมเอร่าจับยกหนึ่งเข้าไปใกล้ผมปลดไปครับจับผมช่วยก่อนเซฟชาโดว์พอยซันสแปมแล้วตอนนี้อีพีลิปติกถอยได้เปล่าและมีวางลงต่อโซแคชเชอร์เต็มหน้าผมเซเบอร์ไลท์ละลายผมครับดาวกระเทลซันยัดต่อผมสุพรีมตาย รอดหรือไม่ชาโดว์พอยซันเปิดไปพอดีครับผมเรียบร้อยสนิโกตายส่วนล่างนี้ดีเอ็มไม่รอด ทางฝั่งนี้โรลลิ่งทันเดอร์เอาไปชนนั่นได้พอดีครับทาวเวอร์แตกแล้วแถมนั่นเอาเข้ามาอีกหนึ่งศพ double kill ของนั่นชารี วาบินลงมาดาวเทลซันไปครับมีซันเดอร์ครับสแตมพีดบนย้ำต่อฮุซอมอีกระรอกแล้วก็สเลนไปไม่ให้ซันเดอร์ผมไม่ได้เดินครับอย่าดิ้นนะ แปลงร่างมาแล้วฮะ ดากอนเทลซันครับเอฟเอ็กดเข้าย้ำไว้ที่ซนิโกซนิโกรอดเปล่า ยิงไปอีกหนึ่งทีทันไหม ดึงทางด้านเคยป่ามาฆ่าผมกดระเบิดพิษไปฮะเซฟ สกอร์เป็น10-5 10 kill เวอร์นันโปรโพลิจี เก็บบาร์ตี้เหลืองนะครับชา ลี
Amazing what you'll find.
เข้ามาซันอัดลงไว้ผม ดีมคอยแล้วต่อเอ็กซ์เซอร์เปิดมาครับฮุสซอฟเหยียบลงไป ทางฝั่งชาลีใต้ผมคิลิสเปรกนั่น FN มินวอลมาครับดาวกันไหนฮุสซอฟเหยียบไปดับเบิลเดดปาดย้ำต่ออีกทีครับดาวเดลซันอัดอีกรอบของชาลีใต้
Radiant's middle tower is under attack.
เดียบ เวทโบชีดไปของแมงกลิบย้ำต่อจับยกมาเทเลกเนซิสโลริกเทเดอร์ชนก็ไปย้ำดีครับเส้นทอ รอดเปล่าไม่รอดผม จับปุ่มลงไว้และเอ็กโซเปิดมาครับผม BKB เดินไล่ไถบอลสแตมพีดบอลย้ำต่ออีกทีคุมสต็อปไปบอลจะแยกล่างลงและซันเดอร์ไปได้บอลชาลีไม่รอดจริงๆฮะเกือบตายเหมือนกันบอลได้เซนทัวร์ เดินฟ้ากับผมอิลูซิออฟไปฮะคลิปสวอปเว็บทามไม่กับผมไม่ให้บลิง แล้วก็ดูดสูบเลือดต่อไม่ให้บลิงไม่หลบครับไอ้ผ่านขั้นไปก่อนสนิโก
Don't look too scared of Radiant's.
ทางฝั่งแบงโกครับผมมาเป็นบริงเดเกอร์ดีควาจับล็อกไว้ทิ้งด้านของออราเคิล ออราเคิลกันเวทไปก่อน ไอพาดเปิดมาเดินติดไอพาด ไซเลนไปแล้วก็อิลูซิออฟถอยผมดาวเดินซันอัดไปที่ลูบิกลูบิกโดนนวดเน้นๆครับผมเรียบร้อยลูบิกตาย อุบลงไว้หนึ่ง โลริงทันเดอร์เข้ามาเทอร์เบดเมตามอฟแล้วเปิดรีเฟลคชั่นผมแต่มีพิลติกับค้ำไม่อยู่ ล่างอิลูชันของชาโดนิมอนยิงทีบีแรงเหลือเกินครับมาโกพรายเปิดไว้เซฟจะตายผมเซฟเรียบร้อยฮะ เดมิกเพิร์กลงไปที่ใครเลยแล้วตอนนี้ดาวเดลซันที่ปังผมโดนเซเลนด้วยผมไม่รอดนะ ซันเดอร์เปิดมาสแตมพีลีกูออกครับดีเอ็ม ด้านเซเบอร์ไลโซนเคิลจิม จีอีพิลิติกรอรับ แยกย้ายกันนะ ดาวเดลซันไปผมแล้วก็ฮุซอฟเหยี่ยวครับเน้นๆนะซูพรีมตาย เซเลนส่วนมาอีพิลิติกครับ เข้าไปฮุซอฟปาดมันดอกนี้ผมสแตมพีดบอลเข้าไว้ผมเซเบอร์ไลตาย ทางด้านนี้ไอผ่านไปแล้วก็ถอยครับเซเนโก ใส่คนขึ้นเซตอัพเอราโดเซเลนย้ำต่อยที่เอ็กซ์โซซึมไถเข้าไปเรียบร้อยผมเมกาคิวครับของนั่นอีพีเลปติก ทีมคอยจับล็อกไปผม ยกมาอย่างนี้ครับผมเรียบร้อยครับอายตายดักเดลซันยัดลงต่อยัดไปที่รูบิกรูบิกไม่หลอกวันแรกครับออร์เคิลฮะไอผ่านเปิดมาล็อกเดนดีเอ็มยิงซ้ายยิงขวายิงหน้ายิงหลังชาลีผมกัดฟันบีเคบีผมใส่หนักจะเต็มแต่ว่าเพื่อนนี่ละลายกันหมดแล้วเปล่าเดินลุยไฟกันเต็มที่ครับผมบีเคบีฮะมอนสเตอร์คิวนั่นเอฟเอ็น และยังไงต่อเทเลเบตแล้วถอยไปโน่นฮะ เอ็กโซซึมมาไทยได้ของโรชานย้ำต่อ ฝั่ง VPP ออร์เคิลขึ้นมาปักเซนี่กับบอร์ดครับแล้วก็ถอยฮะออร์เคิลมีบิงด้วย เซนที่วางเลยครับผมไซเลนไปฮะ ฝั่งด้านอีพีเลฟติครับผมไล่โซนออกครับไม่ให้เข้ามาใกล้ เข้ากับตีโรชานเหรอฮะ ด้านของเทเลเบตไม่พร้อมไฟครับผมไม่มีเมตามอร์ฟอซิส ปล่อยมาโคปลายมาในกลางเดี๋ยวบอลไซโคเซตมาอีกรอบคุณซับเหยียบไปดับเบิลเดดปาด สับเน้นๆบอลเซนโกละลายครับมีปลายแบ็ค บอลบัคเคิลไปไอพาดเปิดมาย้ำต่อ และนี้สแปมไปครับชาโดว์พอยซันสแตมพีดย้ำอีกที ไล่ไปที่ด้านลูบิกลูบิกตายไปก่อนติดเซเลนทำอะไรไม่ได้ครับ รากันในก็ใส่ฟ้าครับใหญ่โยเนีย ไอผ่านเปิดมาผมล็อกเล่นอีพิเลติกไว้โดนซันเดอร์ครับผมอีพิเลติกและทีมคอยจับล็อกต่อจับผมช่วยอีพิเลติกไว้ก่อนครับจะดูดเลือดทันเปล่าดูดเลือดทันด้วยครับอีพิเลติกไอผ่านเปิดไว้ดูดเลือดค้างเซเบอร์ไลท์ตายหมดแล้วใส่คนยื้อเวลาครับเดนพอเพตไล่ยิงยับต่อที่สนิโกสนิโกไม่รอดมาเจอหยอดเพียวเฟรมเข้าไปฮะ แก๊งยังไงก็เจาะไม่เข้าตอนนี้ถึงด้าน NIP ใส่โคนไว้วุฒซอฟ ยังไงดีฮะ แซมพีดบดย้ำต่อไซโคนยื้อเวลาไว้ครับ เดมินิกเพิร์กลงไปต่อยรอบผม โดนออกไปเจอจับผมไว้ชโนเวอร์ซันแปมย้ำ วุฒซอฟเหยียบทามไม่กันต่ออีกทีเฟชชิปลงไปได้ครับปัก สแปมย้ำต่ออีกรอบเดี๋ยวไม่เห็นปาดไปสปรีมตายครับผมโดนจับตาย ดาวก็เดือดซันยัดผมสับเน้นๆสับเน้นๆสับครีมมา700หน้าพังเลยฮะ ลูบิกครับผม แรงจัดครับดีเค ด้านล่างนี้ดันคลิปสูงขึ้นไปฮะเซเบอร์ไลท์ ดับเบิลดาเมจหน้าโรชานด้วย อีพีเลปติกครับผม ตัวของทางฝั่งเอจิสก็ใกล้จะหมดเต็มที่ฮะ ดันกลางต่อหรือเปล่าเอ่ยทีมเวอร์โปรโพดิชี ถือไว้ไหลเลนอื่นได้ครับ เข้ามายิงกดย้ำไปไอ้ผ่านเปิดไว้ก่อนครับ ไซโคน ยิงใส่นั่นทาวเวอร์ครับ FN เรียบร้อยทาวเวอร์แตกครับสวอตบัคเคิลจิ้มไปเซเบอร์ไลท์ถอย เอ็กโซเปิดมาอีพีเลปติกครับ ไอ้ผ่านล็อกมาต่อ2ตัวโรลลิ่งทันเดอร์ตัด2ครับผมจับผมลงไว้ ผ่านด้านโดอีพีเลปติกครับยังไงต่อหมุนวนไปเปิด BKB ได้ผม นี่เอ็กโซซิมยิงสตันอัดเข้าไปต่อสปรีมไม่ได้เดินและสปรีมตายไม่มีปลายสแตมพีดผมรีโพซิชันไปก่อนครับทางด้านโดเซเบอร์ไลท์โดนยิงคลิกข้อ700ยุบเป็นข้ออีกครั้งครับเอจีนหมดพอดีครับผมอีพีเลปติกโดนเลือดเด้งมาเต็ม ชาลีครับผมเข้ามายิงยับจับผมลงไว้ก็เซฟฟอร์จูเนสแปนยับต่อไซเลนไปที่ชาลีชาลีตายผมเทเลเบตครับแตกพ่ายหรือเปล่าครับเอ็นไอพีฮุสซับเหยียบเปิดไว้สนิโกกล่าวจีจี เกมแรกผม VPP ชนะไปครับ เล่นต้นเกมและกลางเกมได้ผมตามที่ว่าไว้ในช่วงดาเฟส 1-0 ครับเวอร์นัสโปรโปรดิจิ32-4 ก็35 นาทีจบเกมไปฮะ จากก็ไหนดับมา มิดเลนเจอกับทางด้านปักนะฮะปักกดไม่ลงครับผมบาร์กไนฆ่าไป15 ตัวตายสูงครับ